สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรทัยวงศ์วัชระมงคลค่ะนายอำเภอท่ามะกา วันนี้ดิฉันมาพร้อมกับท่านนายกอรรถพลสิทธิวิไลนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลลูกแก รวมไปถึงท่านกำนันวิวัฒน์เห็นสว่าง ท่านกำนันตำบลดอนขมิ้น วันนี้เรามารวมตัวกันเพื่อที่จะนำเสนอผลงานของธนาคารขยะเทศบาลตำบลลูกแกค่ะ ธนาคารขยะแห่งนี้นะคะ เกิดขึ้นมาจาก พี่น้องประชาชนในชุมชนของเทศบาลตำบลลูกแกที่ต้องการที่จะลดปริมาณขยะในชุมชน รวมไปถึงเป็นการสร้างรายได้เพื่อเป็นกองทุนในการดูแลสาธารณกุศล และที่สำคัญที่สุด รวมไปถึงเป็นการลดภาวะโลกร้อนที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตด้วยนะคะ ซึ่งปัจจัยความสำเร็จที่เกิดขึ้นของธนาคารขยะแห่งนี้นะคะ ต้องเกิดมาจากความเสียสละของพี่น้องประชาชน ในการที่จะเรียกว่าแบ่งปันขยะในครัวเรือน เพื่อนำมาให้กับทางเทศบาลตำบลลูกแกสะสมแล้วนำไปขาย แล้วนำเงินที่ได้นั้นมาเป็นกองทุนในการดูแลสาธารณกุศลในพื้นที่ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนประชาสัมพันธ์นะคะ ให้ทุกท่านรวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งได้ให้ความสำคัญกับโครงการนี้ เพราะโครงการนี้เกิดขึ้นมาได้เนี่ยก็เพราะต้องเกิดมาจากความร่วมแรงร่วมใจของทุกคนนะคะ รวมไปถึงเป็นการสร้างความสามัคคีให้เกิดในชุมชนด้วยนะคะ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลตำบลลูกแก พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการทุกๆท่านนะคะ ที่ได้สละเวลากันมาจัดทำโครงการดีๆแห่งนี้ และที่นี่ยินดีที่จะเป็นต้นแบบและเป็นที่ศึกษาดูงานของทุกๆท่านในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมนายอรรถพลสิทธิวิไลนายกเทศมนตรีตำบลลูกแก ตามที่รัฐบาลได้ประกาศให้การบริหารจัดการขยะเป็นวาระแห่งชาติ และได้มอบนโยบายให้ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้บริหารจัดการขยะในชุมชนพื้นที่ ให้เป็นชุมชนน่าอยู่ เป็นชุมชนรักโลก ลดมลพิษทางอากาศ ปัญหาสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลลูกแก พร้อมคณะผู้บริหาร ปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ของการบริหารจัดการขยะในเขตชุมชนเทศบาลตำบลลูกแก ซึ่งเทศบาลตำบลลูกแกมีประชากร 3,285 คน 1,528 ครัวเรือน 5 ชุมชนหมู่บ้าน ซึ่งขยะก็จะมีเพิ่มมากขึ้นทุกวัน จึงได้จัดโครงการและกิจกรรม ที่จะ ส่งเสริมให้ความรู้ให้ชุมชน ได้บริหารจัดการขยะ โดยภายใต้หลักการ แยกขยะในครัวเรือน 3RS คือ 1 Reduce Reuse และ Recycle ซึ่งจะสามารถทำให้การกำจัดขยะได้ลดลงตามเป้าหมายที่เทศบาลได้ตั้งเป้าไว้ จนได้รับรางวัลมาปรับใช้อย่างเทศบาลของเรา ผ่านมา ก็ได้พบว่าการตั้งธนาคารขยะ จะเป็นประโยชน์ต่อ ชุมชนและเทศบาล ซึ่งได้ก่อตั้งธนาคารขยะเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2567 ซึ่งขยะ ในเทศบาลนั้นมีประมาณเดือนละ 90 ตัน หลังจาก มีภาระที่จะต้องนำไปทิ้งประมาณวันละ 3.2 ตัน ใช้งบประมาณในการกำจัดขยะประมาณเดือนละ 50,000 บาท หลังจากตั้งธนาคารขยะแล้ว ปรากฏว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่ง ขยะลดลง เหลือประมาณวันละ 3 ตัน จะเป็นประโยชน์ต่องบประมาณที่เทศบาลตำบลลูกแกได้ไปปรับใช้พัฒนาในด้านอื่นต่อไป ธนาคารขยะจะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากเครือข่าย ทั้งภาครัฐเอกชนรัฐวิสาหกิจและชุมชนของเทศบาลลูกแกให้ความร่วมมือในการคัดแยกขยะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่เทศบาลได้วางไว้
ครับก็กราบสวัสดีครับ ผมนายศิรวิทย์ แห่ประเสริฐแท้นะครับ ประธาน ธนาคารขยะชุมชนเทศบาลตำบลลูกแก ก่อนที่จะมาตั้งธนาคารขยะ แห่งนี้นะครับเราก็ได้มีคณะกรรมการโดย เป็น ข้าราชการของเทศบาลตำบลลูกแก ทุกส่วนนะครับได้เข้ามาประชุมหารือเพื่อวางแนวทางแล้วก็ตั้ง กฎระเบียบนะครับเพื่อจะไปบริหารจัดการของธนาคารขยะแห่งนี้นะครับและในที่สุดเราก็ได้กำหนดวันขึ้นมานะครับเป็นประกาศใช้เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2567 นะครับก็ได้มี ไม่ว่าจะเป็นประธานชุมชนทั้ง 5 กำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตเทศบาลตำบลลูกแก พ่อค้าประชาชนและประชาชนในเขตเทศบาลตำบลลูกแกของเราได้มา ขับเคลื่อนและช่วยเหลือในการเดินหน้านะครับและปัจจุบันนี้เรามีสมาชิกทั้งหมด 121 ท่านนะครับมียอดเงินหมุนเวียน 7,353.13 บาทนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเงินจำนวนตรงนี้คิดว่ายังไม่พอในการบริหารจัดการก็เลยจะต้องมีการ รณรงค์นะครับ แล้วก็นำขยะของชุมชนทั้งหมดส่วนหนึ่งนำมาช่วยเหลือ ธนาคารขยะแห่งนี้นะครับ และโดยเฉพาะวัตถุประสงค์ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ก็คือโครงการขยะ ธนาคารบุญแห่งนี้นะครับ เราจะนำไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสก็ดีนะครับ ผู้ป่วยติดเตียง โดยการซื้ออุปกรณ์ให้กับผู้ป่วยทั้งหมดนี้ในเขตเทศบาล เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าโครงการธนาคารขยะชุมชนเทศบาลตำบลลูกแกนี้เกิดประโยชน์สูงสุดขอให้ช่วยกันผลักดันด้วยนะครับสวัสดีครับ